อุ้ยตาย ไฟดับ อืม ทำงานอยู่ลำบากเลย แสงจ้ามาก ไม่ดีต่อสุขภาพ กินข้าวเลยละกัน
อ่ะเราจะกินอะไรอ่ะ
มีอะไรล่ะ มีอะไรกิน
ไฟดับ อยู่คอนโดแก๊สก็ไม่มี
อืม เรามีตัวช่วย ไอเทมไฟดับแก๊สหมดไม่ต้องกลัวอด ไอเทมนี้ พาม
ไหนไหนไหน
เรามาดูซิว่ามันทำยังไง ซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า ยังไม่ได้มีโอกาสเปิดสักทีเลย โอเค ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน ปกติมาม่าคือยังไงล่ะ เราก็ต้องเอาน้ำร้อนๆใส่ลงไปใช่ แต่อันนี้ไม่ต้อง เขาว่างั้น โอเค ในหนึ่ง พอเปิดกล่องออกมาปุ๊บ เราก็จะเจออันนี้
อ่าฮะ เป็นสองชั้นเนาะ
สองชั้น แล้วก็ในนี้ก็จะมี
เป็นฟอยล์ใส่อุปกรณ์อยู่อย่างหนึ่ง
ไอ้นี่นี่มันจะใช้ได้เหมือนกับถุงร้อนเวลาเอามาแปะประจำปวดประจำเดือนปะ เหมือนไอ้ถุงร้อนเวลาที่เราไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ถุงอุ่นถุงอุ่น
เออ เออ ทำไงอ่ะ
ปรุง
เอามาปรุงกันให้เสร็จก่อน
อันนี้เสร็จก่อน
โอเค อันนี้เคยเห็นอยู่ในคลิป ซอสใส่เลย
ข้างล่างมันมีอะไรมั่ง
มีบะหมี่กับสาหร่าย
อ๋อ
อยู่สองสามแผ่น
อ่าฮะ
โอเค ใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อย ซึ่งเครื่องปรุงมีอะไร ก็คือซอสอันนี้ถุงเดียว
อืม
เออดีว่ะ ประหยัดเนาะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำนะ
ขั้นตอนที่หนึ่งใส่น้ำตามปริมาณที่ต้องการลงในถ้วย
ซึ่งเราต้องการแค่ไหนดี
เขามีมาให้ด้วย
ช้อนน่ารักอะ่ะ โอเค เอาโนริออกแล้ว
อ่า อ่า โอเค ขั้นตอนถัดไป
โอเค อันนี้คือเราปรุง อันนี้เสร็จเรียบร้อย จบ มาต่อด้วยในนี้ เทน้ำลงไป
หยิบถุง
หยิบถุงนี้
อ่าแยกมันออกมาจัดการเรียบร้อยแล้วเนาะ หยิบถุงมันออกมา อ้าว
จ้ะ
วางหม้อลง
วางหม้อ ไม่มีหม้อ มีแต่ถ้วย
นั่นแหละเออ ถ้วย
อ่า
ฉีกถุง
ฉีกถุงนี้เหรอ
อืม
โอเค ก็เป็นแบบนี้
อ่าวาง ถุงนี้ลงไปใต้
คือถ้าเขาอยู่คนเดียวนี่เขาเอาอันนี้วางแล้วเขาเทน้ำลงไปเลย
ถ้วย
<laughs> ขอบล่าง
อ่าเห็นขอบไหม
ขอบล่างถ้วยคืออันนี้ คือตรงนี้
อ่า
โอเค งั้นใส่นี้ลงไป ปาบ ใส่อันนี้
โอเค สามสองหนึ่ง
ร้อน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  แล้วไง อันนี้ปิด
ฝาเขาก็มี
อ๋อ เขาบอกว่าใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที หิวแล้ว หิวแล้ว เร็วเร็วหน่อย เร็ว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 
มันเดือดแล้ว
เป่าเป่า ควันพวยพุ่งมากอ่ะ ไม่รอแล้วนะ นานละ หิวแล้ว ลองเปิดดูแล้วนะ ว่ามันจะเป็นยังไง เย้า ร้อนน่ะ เส้นนี้ละ อันนี้คือชาบูน้ำดำ แต่ว่าเดี๋ยวนะข้างกล่องมันเขียนมาล่า อ๋อไม่ใช่มันเขียนน้ำดำอ๋อมันมีอีกอันนึงหม่าล่าเหรอ
อ๋อนี่มันชาบูน้ำดำ หยิบมาผิดอัน
อ๋อโหอยากกินหม่าล่า
ปัญหาของไฟดับก็เช่นนี้แหละ
ขอชิมน้ำ จืดๆ เส้น เส้นตะกี้นี้กินเข้าไปดูเหมือนจะแบบ จะเลยจากอาเดนเต้ไปนิดนึง <laughs> คือมันยังกรอบอยู่นิดหน่อย อืม อืม ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้เราก็กินกันได้แล้วนะ อันนี้คือมันไม่ใช่โนริว่ะ มันคือ
เหหูหนู
เออ มันคือเห็ดหูหนู กินไปไอก็ อันนี้นี่มันกินแบบเหมือน hot pot เลยนะ กินไปไอร้อนมันก็ขึ้นไปตลอดอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แก้หิวกันตายพอได้
อืม รสชาติไม่ค่อยโดน มัน มันไม่อูมามิ อ๋อ มันไม่มีผงนัวไง อืม ร้อน โอเค เดี๋ยวนี้ ถ้วยร้อนแบบนี้ก็มีเยอะ มีขายกันหลายยี่ห้อ ก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะจ๊ะ ว่าใครชอบรสชาติแบบไหน แต่อันนี้ยี่ห้อนี้ Black Shabu ถ้วยร้อน ชาบูน้ำดำ รสชาติ พอใช้ได้ หกเต็มสิบ อืม โอเค
ระหว่างนี้ก็ยังเดือดอยู่
ก็ยังเดือดไปเรื่อยๆ จนน้ำแห้งแล้วเนี่ย
อ่า โอเค
อืม โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน ปิดคลิป อะไรนะ ไฟดับแก๊สหมด เราก็ไม่อด เพราะเรามีไอเทมนี้พามโอเคจ้า ช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปกินอะไร พาไปเที่ยวที่ไหน หรือจะพาไปดูอะไร ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปกินข้าวก่อน ไปกินบะหมี่ก่อนละ โอเค บ๊ายบาย